สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เฟซบุ๊กแตงโมเปิดเพจใหม่โพสต์ภาพกระติกแซนพร้อมข้อความแบบนี้ทำเอาชาวเน็ตไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยล่ะครับ ตั้งแต่มีคนใช้แอคเคาท์เฟซบุ๊กแตงโมโพสต์ภาพบนเรือและบรรยากาศต่างๆ จนกระทั่งเพจหลักปลิวไปแล้ว และมีเพจใหม่ขึ้นมาชื่อเพจ Happy Melon Official ที่ล่าสุดโพสต์รูปแซนกระติกพร้อมข้อความว่ายังมีข้อมูลความจริงอีกมากก่อนเผาเรา ปิดเฟซเราอย่าคิดว่าจะปิดปากเราได้เหรอไอ้เพื่อนรัก พร้อมอีโมจิมีดและอีโมจิหยดเลือดทำเอาชาวเน็ตแห่คอมเมนต์ต่อสนั่นจับตาดูว่าจะโพสต์อะไรอีกหรือไม่ นอกจากนี้ยังพบว่า Instagram @melonsmonster เป็น IG ที่โพสต์รูปครอบครัวแมวของแตงโมมาตั้งแต่ปี 2020 ล่าสุดโพสต์รูปและข้อความเดียวกันกับที่เคยโพสต์ในเพจไปด้วย ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ